รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ฉันเก็บดอกไม้มาฝาก จากทุ่งท่าทางเขียวขจี ปีกผีเสื้องดงามอยู่ตรงนี้ ที่ที่มีแววฝันในดวงตา มีรอยยิ้มจำเม็ดทราย ที่ดูคล้ายอมยิ้มละเมอ สายน้ำชื่นช่ำเสมอ เมื่อมองท่ามกลางเมืองใหญ่ ฉันเก็บเรื่องราวมาส่ง เสียงของคนเฝ้ารอความหวัง มาเถิดล้อมวงร่วมกันมาสร้างความฝันธรรมชาติมหานคร
บริหารจัดการน้ำที่ดีเพื่อการพึ่งพาตนเองอย่างยั่งยืน เอส ซี จี รักน้ำเพื่ออนาคต
ร้อนเนี่ยดรนนท์ร้อน
<laughs> ข้างล่างเย็นครับข้างล่างเย็นครับ
เหรอ ไม่ลงน้ำตรงนี้เหรอ
หวังว่าวันนี้เราจะหาที่ที่มันใสกว่านี้ได้
เหรออย่างนี้ไม่ลงไม่ดีใช่ไหมคัน
คันครับตรงนี้มันจะเริ่มคันแล้วมันคือคือพอหญ้ามันเริ่มหมักหมมแล้วมันจะเริ่มมีแร่ธาตุมีอะไรเยอะแล้วแล้วมันก็จะเกิดพวก
อืม
แมลงน้ำพวกอะไรพวกนี้ฮะครับ
นี่พามาดูอะไรครับ
วันนี้พามาดูทุ่งน้ำท่วมครับ
นี่นครนายกบ้านสร้างปราจีนต่อรอยต่อตรงนี้ขับรถมาทุ่งมันกว้างมากเลยอะเวิร์กว้าง
ใช่ครับใช่ตรงนี้เป็นทุ่งที่รับน้ำมาจากเขาใหญ่
อืม
นะครับเขาใหญ่ฝั่งปราจีนพอฝนตกเยอะๆก็จะไหลลงมาก็จะมา เริ่มไหลมาถึงทุ่งมาท่วมอยู่แถวๆสักช่วงนี้ครับประมาณกันยาตุลานะครับ
เอ้ยนี่น้ำมันเกือบน้ำมันสองเมตรนี่
ใช่ใช่ใช่
ผมนึกว่าน้ำดุยไปสักแค่เข่า
ฮะตรงนี้
สองเมตรท่วมหัว
สองเมตรท่วมหัวครับแล้วก็จะเห็นเนี่ยครับ เป็นต้นข้าวนะครับ
เฮ้ยไม่ใช่นี่หญ้า หญ้าไม่ใช่เหรอ
ข้าวเป็นข้าวข้าวป่าครับ
จริงเหรอเออ เอ้ยนี่เม็ดข้าวเนี่ยเหรอ
อ่าลองดูดูมันจะ
ข้าวป่าคืออะไรฮะข้าวป่ามันมาอยู่ในน้ำ
เป็น เป็นเป็นข้าวพันธุ์พื้นเมืองคือข้าวพันธุ์พื้นเมืองดั้งเดิมที่ที่มันอยู่ตามธรรมชาติเนี่ยก็จะเป็นข้าวอย่างเงี้ยครับมันจะเป็นพืชที่ขึ้นอยู่ริมน้ำ
อ๋อ อันนี้สองเมตรข้าวไม่ตาย
ใช่มันยืดน้ำก็ก็จะมีข้าวที่แถวเนี้ยที่ชาวบ้านปลูกกันที่
อ๋อเหรอฮะ อ๋อ
พัฒนามาจากข้าวพวกนี้เหมือนกันเกษตรกรตัวจริงดู
แล้วในระบบนิเวศทุ่งมีอะไรบ้างฮะ
เหมือนที่เราเรียนกันตอนเด็กๆห่วงโซ่อาหาร
อืม อืม
ห่วงโซ่อาหารเริ่มจากพืชนะครับพืชเป็นผู้ผลิตตัวเดียวในในห่วงโซ่อาหารเลยดังนั้นเราจะเห็นว่าทำไมทุ่งน้ำท่วมมันถึง
อืม อืม อืม
มีความอุดมสมบูรณ์เป็นแหล่งน้ำที่มีความอุดมสมบูรณ์เพราะว่ามันมีพืช
อืม ก็สองเมตรอะโอ้โหอืม
นะครับก็จะเห็นมีทั้งอันนี้มีบัวหลวงนะครับที่ดอกเหลืองๆดอกสีชมพูนะครับ
อ่าบัวหลวง ฮะ นี่มีอีกอย่างหนึ่งบัวอะไรก็ไม่รู้
ตัวนี้บัวเผื่อนนะครับก็จะเป็นบัวอีกชนิดหนึ่งครับอันนี้เป็นบัวพื้นเมืองนะครับ
บัวเผื่อน อ่า ไอ้เหลืองๆไงดอกเหลืองๆนี่บัวป่ะเล็กๆไม่ใช่เนี่ย
เหลืองๆนี่ เรียกสาหร่ายข้าวเหนียวครับเป็นพืชกินแมลงนะครับ
เหรอ อ้าวเหรอกินแมลงแล้วตอนแรกที่จะพามาดำน้ำแล้วยังดำไม่ได้นี่จะไปดูอะไรฮะ
ใช่เหมือนกัน ทุ่งนี้มีความพิเศษตรงที่ว่าเป็นที่อยู่ของปลาซิวสมพงษ์
อืมไปซิวสมพงษ์
นะครับ เป็นปลาซิวตัวเล็กๆนะครับเป็นปลาซิวที่เคยหายไปจากสารระบบนั้นมากคือต้องบอกว่าตัวที่คนรู้จักเป็นตัวแรกที่ถูกตั้งชื่อเนี่ยนะครับ
อืม อืม
คนที่เจอปลาตัวนี้คนแรกชื่อคุณสมพงษ์เล็กอาลีนะครับเป็นคนไทยเป็นเป็นเป็นผู้ส่งออกปลาสวยงาม
อืม
นะคุณสมพงษ์ก็ส่งปลาฝูงหนึ่งไปที่เยอรมันนะครับ
อืม
นักวิทยาศาสตร์เยอรมันเห็นแล้วก็บอกเอ้ยนี่มันชนิดใหม่นะครับก็ตั้งชื่อให้เป็นชื่อคุณสมพงษ์
อืม อืม
นะครับแต่ด้วยความที่คือปกติเวลาเขาจะตั้งชื่อสิ่งมีชีวิตกันเนี่ยมันจะต้องมีระบุว่าเอ้ยตัวนี้เจอสมมติเจอที่บึงบรเพชรนะตัวนี้เจอที่
อืม อืม
อ่าวไทยตอนในนะอะไรเงี้ยมันจะมีระบุชนิดระบุระบุสถานที่แต่ว่าสมปลาซิวสมพงษ์เนี่ยด้วยความที่มันปลาที่ถูกส่งไปจากเมืองไทยโดยที่ตัวคนเขียนเองก็ไม่รู้ว่าตัวอย่างเก็บมาจากไหน
อืม อืม อืม
นะครับมันก็เลยกลายเป็นว่าบรรยายไปโดยที่ไม่ได้ระบุว่าปลาเนี่ยได้มาจากที่ไหนชัดเจน
งั้นนนท์คิดว่าจะอยู่ตรงนี้
ใช่มันมันทำให้ซิวสมพงษ์เนี่ยมันหายไปจากสารระบบอยู่ห้าสิบกว่าปี
ยัง อ๋อเหรอ
ใช่
แล้วใครมาเจออีก
อ่าเพื่อนคนหนึ่งชื่อเดี๋ยวนะสิทธิกุหลาบทอง
อ๋อแล้วมาเจอในทุ่งนี้
ใช่ใช่สิทธิมาทำวิจัยกับอาจารย์ที่มรามคำแหงแล้วก็มาวิจัยพืชน้ำในนาข้าวคือพืชน้ำธรรมชาติที่ขึ้นในนาข้าว
อืม อ่า
นะครับแล้วก็มาเจอปลาตัวนี้ก็เอารูปไปโพสต์ในเว็บสยามเอนซิสแล้วก็เฮ้ยนี่ไงเจอแล้วหลังจากมันหายไปห้าสิบปี
อืม เหรอ
ครับ
ในวงการนักชอบดูปลาชอบดูจำแนกสิ่งมีชีวิตนี่
ครับ
เจอของที่หายไปห้าสิบปีนี่รู้สึกไง
ตื่นเต้นมากคือคือผมมัน
อ๋อเหรอ เออมันมันเป็นยังไงอารมณ์มันเป็นยังไงไหนเล่า
คือคือตัวเนี้ย ด้วยความที่อย่างที่บอกมันมันไม่รู้มันไปไหน
อืม อืม
นะครับถามอาจารย์ท่านหนึ่งก็บอกเฮ้ยมันน่าจะมาจากทางตะวันออก
อืม
อีกท่านหนึ่งก็บอกเฮ้ยเหมือนคุ้นๆผมเคยเห็นอยู่ที่สุโขทัย
อืม
อีกคนก็บอกเฮ้ยมันอาจจะปนมากับปลาที่มาทางใต้เลยคือคือมันไปทั่วไปหมดเลย
อืม อืม ก็เลยกลายเป็นว่าตอนนี้ อย่างนี้ถือ
จนเราไม่รู้ว่ามันอยู่ที่ไหนกันแน่
นี้ก็เป็นประจำถิ่นตรงนี้ได้ยัง ยังไม่ได้
ได้ได้ได้ตัวนี้คือเรียกว่าตอนนี้มันกลายเป็นคือคือต้องบอกว่าตอนที่มันหายไปห้าสิบกว่าปีเนี่ยมันถูกบรรจุเป็นหนึ่งในสิ่งมีชีวิตที่ใกล้สูญพันธุ์ที่สุดในโลก
เหรอ
top top ร้อยเลยนะ
อ๋อ
top ร้อยของไอ
เออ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 
ยูซีเอ็น เลย
เออ
นะครับแล้วมันก็เนี่ยเราก็มาเจออยู่อยู่ในทุ่งเนี้ย
เออ
ครับทุ่งเดียวเลยตอนนี้ก็ยังเจออยู่แค่เนี้ย
ดังนั้นก็หมายความว่าทุ่งทุ่งระบบนิเวศน้ำจืดในแต่ละแห่งเนี่ยมันก็อาจจะมีความหลากหลายทางชีวภาพ
ทุ่งเดียวในโลก
หรือมีสัตว์หายากมีอะไรต่อมีอะไร
ถูกอาจารย์อาจารย์รู้ไหมครับว่าทุ่งเนี้ยแล้วก็ทุ่งที่ราบภาคกลางเนี่ยตัวที่เทพที่สุดที่เคยมีคือตัวอะไร
ตัวอะไรฮะ
สมัน
สมันอ๋อ
ครับ
แล้วสมันน้ำท่วมสองเมตรมันจะอยู่ได้ไงว่ายน้ำไม่ได้
อ่า ก็เขาถึงบอกว่าสมันเนี่ยพอช่วงน้ำท่วมมันก็จะเป็นอยู่ที่ดอน
อ่า
แล้วมันก็โดนล่าในช่วงนั้น
อ๋อ เทพที่สุดคือสมัน
อ่า ใช่ซึ่งสูญพันธุ์ไปแล้วเป็นกวางชนิดเดียวในโลกที่สูญพันธุ์
เออ ทุ่งน้ำท่วมอย่างนี้สำคัญยังไงครับ ในแง่ของชีววิทยานิเวศวิทยา
อ่าถ้ามาตอนช่วงต้นฤดูนะครับช่วงที่น้ำมันเริ่มหลากเข้าทุ่งเนี่ย
อ่า อืม
แล้วก็ถ้าถ้ามาดูช่วงนั้นเราก็ก็จะเจอว่ามันจะมีพวกปลาพ่อแม่พันธุ์
อืม อืม
ที่เข้ามานะครับ
มาจากไหนอ่ะ อันนี้น้ำปลาจีน
มาจากแม่น้ำนี่แหละครับมาจากมาจากแม่น้ำใช่เป็นเป็นต้นแม่น้ำใช่ใช่
แม่น้ำปลาจีนแม่น้ำบางปะกง ปลาจีนลงมาจากเขาใหญ่ อ๋อ แล้วมันก็ท่วมมาในทุ่ง
ใช่มันก็จะอพยพขึ้นมานะครับ
น้ำอะไรเยอะแยะท่วม อ่า
พอเจอทุ่งน้ำท่วมเนี่ยเขาก็จะอพยพเข้าทุ่งนะครับเพื่อจะผสมพันธุ์วางไข่
อ่า อ๋อ
พอไข่เสร็จเนี่ยพวกป้าพ่อปลาพ่อแม่พันธุ์เนี่ยเขาจะกลับลงน้ำลงแม่น้ำใหญ่นะครับลูกปลาเนี่ยเขาจะโตอยู่ในนี้สักพักหนึ่ง
อ่า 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 มันก็ท่วมอยู่แค่เดือนสองเดือนเอง
ใช่ซึ่งซึ่งซึ่งให้โอกาสลูกปลาโตเพียงพอแล้วที่จะมีชีวิตสามารถที่จะกลับลงไปหากินเองในแม่น้ำได้คือนึกภาพว่าถ้าไข่ในแม่น้ำเนี่ยแม่น้ำมันไม่มีอาหารไม่มีอะไรไม่มี
อ่า อ่า อืม อืมอ๋อน้ำแรงด้วยเนาะ
ไม่มีไม่มีสาหร่ายไม่มีพืชไม่มีอะไรให้หลบภัยนึกออกไหมมันก็อยู่ไม่ได้นะครับมันเนี่ยเป็นเป็นปัญหาของ
เออเออเออ เออ เออ ของคนที่ไม่ชอบให้น้ำท่วมเนาะ
ปลา ของปลาในเมืองไทยด้วยเพราะปลาในเมืองไทย
อ่า วงจรมันต้องมาอยู่ในทุ่งน้ำท่วม
ใช่วงจรต้องมีทุ่งน้ำท่วมถึงจะอยู่ได้
ตอนนี้เราก็มีคันกั้นน้ำไม่ให้ท่วม บางปีงี้สูญพันธุ์หมดดิ
ก็ถึงมันถึงน้อยลงไปเรื่อยๆครับปลาเมืองไทยมันมันน้อยลงไปคือคือ
อ่า เพราะขาดวงจรกับทุ่ง
ใช่ใช่ใช่มันโดนตัดวงจรที่ห้องคลอดอะครับเหมือนเหมือน
อ๋อ
เหมือนเหมือนปลาไม่มีห้องคลอดอะ
เออ งั้น
ไม่มีไม่มีไม่มีโรงเรียนอนุบาลไม่มีห้องคลอด
เออเห็นภาพ เฮ้ย อยากไปดูห้องคลอดครับ ดำ ดำน้ำดูห้องคลอด
หวังว่าจะได้ดูครับวันนี้ ผมหวังว่ามันจะสร้างให้คนแถวนี้มองว่าเอ้ยนี่นี่คือ ระบบนิเวศที่มีเฉพาะแถวบ้านเขานะนี่คือสิ่งมีชีวิตที่มีเฉพาะแถวนี้เท่านั้นนะแล้วก็หวังว่าก็จะช่วยกันอนุรักษ์ไว้นะครับ
อืม อืม
มาเถิดล้อมวงร่วมกันมาสร้างความฝันธรรมชาติมาหานคร